ลดแรงแซงอุณหภูมิ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จัดโปรลดประชดร้อน ลดค่าเข้าผู้ใหญ่ 20% ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ ในวันนี้นายเทวินทร์ รัตนวงศวัต ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้เปิดเผยว่าช่วงนี้สวนสัตว์จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ต้อนรับซัมเมอร์ เมษา ลดดับร้อน ลดสูงสุด 20% ลดค่าบัตรเที่ยวชมสวน เฉพาะบัตรผู้ใหญ่จากราคาปกติ 150 บาท เหลือ 120 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2565 โดยทางสวนสัตว์ยังคงเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน สแกนไทยชนะ เว้นระยะห่างในการชม ที่สวนแสดงช้างเอเชีย ยังนำช้างดาวรุ่งน้องใหม่ น้องแสนสวยอายุ 1 ปี วัยกำลังซุกซนมีนิสัยขี้เล่น ออกมาโชว์ตัวให้นักท่องเที่ยวได้รับชมทุกวัน ส่วนโชว์ช้างว่ายน้ำ ยังจำกัดผู้เข้าชมบริเวณโถงชม มุมใต้น้ำจำกัดครั้งละ 50 คนเท่านั้นค่ะ ผู้เข้าชมสามารถไปชมอิริยาบถของช้างขณะที่ว่ายน้ำอยู่ใต้น้ำได้อย่างใกล้ชิดผ่านกระจกใสหนึ่งเดียวในเอเชียที่จัดสร้างตามรูปแบบมาตรฐานสากล นอกจากนี้ยังมีการแสดงและกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆ อาทิ พาเหรดเพนกวิน ได้นำเพนกวินฮัมโบลต์จำนวน 40 ตัวเดินพาเหรดออกมาตามเส้นทางจากด้านส่วนใน แสดงออกมายังสระน้ำด้านหน้า อวดโฉมให้นักท่องเที่ยวสัมผัสความน่ารักเหมือนเดิม นอกจากนี้ยังสามารถให้อาหารระมั่ง ยีราฟ แรดขาว และช้างเอเชียได้อย่างใกล้ชิดค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 038-318-444 News24 สถานีประชาชน จารุสุขศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน